ครับสวัสดีครับ ยิงปลาไต้หวันครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งไม้ไหม้ครับผมใต้ทางด่วนครับ มันจะข้ามไปได้บ่ครับตรงนี้ตรงหม้อนี่ น่าจะลึกครับ ดูปลามันจะขึ้นอยู่บ่ถ้าปลาขึ้นอาจจะไปครับผมปลาบ่ขึ้นก็นั่ง ซ้อมๆเบิ่งซะก่อนครับซุ่มเบิ่งซะก่อน น้ำมันก็บ่ค่อยใสแล้วครับ ประมาณนี้ครับ หมายใต้ทางด่วน มันมีตรงที่ซุ้มยิงครับผม กว้าง ไม่รู้จะได้หมายอยู่บ่มื้อนี้ เดินดูไปเรื่อยๆครับผม ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะได้หมายหรือบ่ครับมื้อนี้ อืมลูกปลานิลเยอะเลย มีแต่ลูกปลานิลครับ ตัวโทนี้โป้ปลาเยอะอยู่ครับ แต่หินครับ ยิงไปลูกดอกทู่เลยครับ <laughs> หินลายครับหินทั้งนั้นเลย ลูกปลานิล ตรงนี้บ่ค่อยลึก ปลาขึ้นอยู่ครับ ตื้น อืม ปลาใหญ่ขึ้นอยู่ครับแต่ขึ้นไกลครับผม ขึ้นตรงลึกๆครับ มันบ่มีตรงซุ้มยิงครับผม ปลาขึ้นตรงกลางๆครับ ปลาลายครับ เอารอชมผลงานนะครับ ไม่รู้จะจะได้ยิงอยู่บ่แค่นั้นล่ะครับ ปลาเยอะอยู่ครับ อืม <laughs> มีแต่หินครับมันจะยิ่งได้บ่นี่ <laughs> ปลาเยอะครับปลาเยอะครับ อ่าลูกปลานิล เป็นฝูงเลยครับ มันสิยิงได้บ่ ไปเรื่อยๆ อืมปลาเพียบเลย มันมีตรงที่ซุ้มยิง เนาะ โอ้ เยอะอยู่ปลา มีตรงซุ้มยิงเลยได้การอยู่ ได้ขี่ปลาทั้งนั้นแท้นี่ โอ้ เดินมาไกลพอสมควรแล้วครับ อืมปลา <laughs> ลูกปลานิล อืม ตัวใหญ่แฮะตัวนี้ โอ้ ใหญ่เติบอยู่ครับ ตัวไซส์เกือบครึ่งโลพอแล้วครับขึ้นใกล้ๆนี่ก็ดี มันมีตรงซุ้มยิงบ่ ได้ขี่ปลาทั้งนั้นเลย ในน้ำ น่ะ ปลามันแล่นเล่น <laughs> เอาตะไคร่ ดักไว้นี่ห้อยเอาขึ้นบ่ได้แล้วครับปลา เยอะครับ อืม ฮึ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 ปลานิล โอ้ขึ้นใหญ่อยู่ครับตรงนี้ ปลา เดินมาไกลพอสมควรละเอาไม้นี่แหละครับมื้อนี้ จะได้โตอยู่บ่ น้ำคือขุ่นฮะ น้ำขุ่นครับผม ไม่รู้ป่าจะขึ้นอยู่บ่ รอดูผลงานนะครับเด้อ ครับหลังจากอยู่มาตั้งแต่บ่ายครับ ยังไม่ได้ลั่นไก่พอ พอบาทเลยครับ ปลาบ่โพเลยครับ สิอยู่จนค่ำจนมืดหมดแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาไฟส่องเอา เอาไฟไต้ส่องเอาครับ ผู้เดียวแบตเตอรี่มานำ รอชมผลงานตอนกลางคืนหมดแล้วครับผมมันจะเป็นหน้าใดมื้อนี้ มืดลงเรื่อยๆแล้ว ยังไม่ได้ลั่นไก่พ่อบาทอยู่ อากาศเย็นดีเนาะ มายิงป่ามันจะได้มาแค่ชมแต่บรรยากาศซื่อๆบ่ โอ้ย ป่าเนาะป่าไปทางไหนหมด เป็นมืดจนค่ำเลยเด้อ
的我的晚餐了。
เออ ท่าน
呃，没有这个了，我
อืม
可以。
ครับผม หลังจากรอให้มืดให้ค่ำครับผม จนมืดแล้วครับ รอชมผลงานนะครับเด้อ มีตัวปลาอยู่บ่ ก็มีแต่หินแท้ มีแต่ลูกป่า เห็นพอแตะมืดๆครับผม ไปไหนละ ลงลึกละ มองบ่เห็น โอ้หลังจากโทรให้มืดครับ ยังบ่ได้ลั่นไก่อยู่ครับ